今やったら何か話したるで。
สวัสดี
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。
เสียงดังจัง ฮัลโหล <coughs> มา จากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วไม่ได้ มาเปิดต่อ โชคดีนะครับ ดีเลย
新天道地。
花火はパッと消えてまうけど、
揺らぐことなし。
友情は一生もんや。
สามสองหนึ่ง ไป มีการันตีแล้วคราวนี้ เลือกไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้เปิดหรอก ใครแล้วก็เปิดโคมิไปแล้วไม่ได้
最近の八重堂の小説は
ก็เปิดต่อเลย
異世界転生ものが多すぎる。
ฮัช โดริมา
天道地。
自分たちの世界がそんなにも不満なのじゃろうか。
ฮึบ ฮึบ โอ้โห โอ้โห ไปต่อ อืม เอาเฮ้ยยังไม่เคยได้ มาไงเนี่ยชิโนบุ มา รีบ เปิดเร็วๆเอา ไป เฮ้ยแต่โดริดิเฮ้ย หมูรา ยังไม่ไหวจุ๊บ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。
เออ ไป อืม เสียงดังจัง
旧友とまた。
ไม่ได้ละ ไป คิดเท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยนึกว่าจะมาเลยโอ้โห โอ้โห เยอะเหมือนกันจริงๆแล้ว ต่อไปจะไปเปิดกุศนาลีนะ อ่ะมาละ การันตีนี่มาอยู่แล้วแล้วโดริอ่ะ
わらわにと
โดริอ่ะ
不変も一種の
มาเนี่ยมาเลยลดโลนะ
じゃが、
จะเปิดนิดที่หนึ่งให้ได้โดริก็ได้
属性とはいつまでも変わらぬまま続くものではない。
อ๋อ เฮ้ย ได้อย่างไร การันตีเฮ้ย ได้แล้ว แต่เปิดอีกนิดนึงแล้วกันเอาให้ได้โดริ
次はどこに行くんだ？
ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละอ่ะ
いいゆえの名所を巡りたいなら、
ไม่ได้แบบ โอ้โห
いい案がいくつかあるぞ。
เอาไปยี่สิบ ไม่น่าได้เร็วขนาดนั้นแหละ
今やったら何か話したるで。
อืมสามสิบอ่ะ แต่ก็ลุ้นเหมือนกันนะ โอเค
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
โอเค ครบ เออ
あの頃とはもう違う。
大半の者の一生は
ได้แล้ว
紙に書いても数行にしか
旧友とまた。
เปลี่ยนโชว์ซะหน่อย
ならず、そのほとんどが退屈な物語なんじゃ。
โคโคมิ โดรินี่มาครบ ได้ ชินบุด้วยใครแล้วไม่ได้เปิด เออ
旅はいつか終わりを迎える。
โกชินวู
ご安心を。
慌てる必要はない。
<laughs>
もらをいただきますわ。
อย่าปิดคลิปเลย บายเจ้ง เร็วเจง